เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาทำเมนูต๋ามคำเรียกร้องเนาะ ก็เมนูตำบ่าหนุนเนาะ ต๋อนนี้เฮาก็ซื้อบ่าหนุน จิ๊นหมู ผักสะเหลี่ยมมาเป๋นตี้เรียบร้อยละ เดี๋ยวเฮาจะไปเริ่มเยียะกั๋นเลยเจ้า ตวยก้อยมาเลย
ขั้นแรกนะเจ้าเนาะ เฮาก็ปอกบ่าหนุน ปอกบ่าหนุนอั้น แล้วอย่าลืมตุ๊บเจ้า หื้อมันอ่อนเหียหน้อย มันจะได้กิ๋นอร่อย เฮาก็เริ่มจากก๋านปอกบ่าหนุนก่อนนะเจ้าเนาะ จากนั้นนะเจ้าเนาะ เฮาก็หั่นเป๋นวงเป๋นวงนะเจ้าเนาะ แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปต้ม ตี้หั่นแบบนี้เพื่อหื้อมันสุกง่ายเจ้า เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปต้มเจ้า วัตถุดิบทั้งหมดก็จะมี หมูเจ้า พริก หอม กะปิ เกลือ แล้วก็ตี้ขาดบ่ได้ก็จะเป๋นบ่าหนุนเจ้า อันนี้สำคัญเลย ขาดบ่ได้แต๊ๆ เจ้า เฮาก็มาเริ่มกั๋นเลยเจ้า ใส่พริก ใส่หอม ใส่เกลือเจ้า ใส่กะปิลงไปต๋ำเจ้า ขออนุญาตใจ๊มือ พอเฮาต๋ำเริ่มเลียกแล้วเนาะ เฮาก็ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบได้เลยเจ้า ชอบรสไหนปรุงรสนั้นเจ้า ลำบ่ลำอยู่ตะเนี้ยเจ้า ผงชูรส รสดีเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็เพิ่มด้วยน้ำนัว จากนั้นเฮาก็ส่ำเจ้า คลุกเคล้า พอเฮาคลุกเคล้าเข้ากั๋นแล้วเนาะ เฮาก็จะเอาหมูไปรวนในน้ำมัน แล้วก็เอาบ่าหนุนลงไปรวนในกระทะต่อ
รอจิ๊นมันสุก
เสร็จละ เมื่อหมูสุกแล้วเจ้า เฮาก็เอาบ่าหนุนตี้เฮาต๋ำตะเกียเจ้า เอาลงมารวนกับหมูได้เลยเจ้า เมื่อสุกแล้วเนาะ เฮาก็จะตักใส่จานเจ้า เตรียมเสิร์ฟได้เลย จากนั้นเฮาก็โรยหน้าด้วยผักชีต้นหอมเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า เมนูตำบ่าหนุนก็เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วเจ้า ไป ไปกิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า